สำนักจุฬาราชมนตรีเนี่ยมีออกแถลงการแบบนี้ออกมาเนี่ย พอยังฮะ ถือว่าแสดงความรับผิดชอบหรือยัง แล้วแต่กรรมการการอิสลามแต่ละจังหวัด มัสยิดแต่ละแห่งก็ยังเงียบอยู่ เรื่องนี้พลตรีอยากจะให้เขาแสดงความ เขาเรียกว่า รับผิดชอบหรือการแสดงออกถึงว่าศาสนาเขาไม่ได้สอนแบบ บี ไอ เอ็น จริงๆนะฮะ พี่พลตรีอยากให้เขาทำอะไรบ้างเชิญนะฮะ เพื่อแสดงเจตนาที่บริสุทธิ์ใจนะฮะเชิญนะ
ก็อยากให้เขามีความจริงใจคือ แม้คำสอนจะเป็นภัยแต่คุณไม่เอาไปใช้ก็ได้ครับก็อยู่ในประเทศไทยคุณต้องปรับตัวเข้าเข้าศาสนาพุทธเรา อย่างถ้าเป็นแบบนี้คุณเข้ากับใครไม่ได้ครับ อย่างผมขอสรุปไอ้ที่ จุฬาราชมนตรีเอา โองการที่สามสิบสามอะไรนะ นำมานะครับ เดี๋ยวจะตีความสักนิดหนึ่งครับที่แบบนี้มันมันก็ยังมี เรียบในมีคลุมเครืออยู่ครับ
เชิญเลย
พวกเจ้าอย่าฆ่าชีวิตซึ่งอัลเลาะห์ ทรงตราห้ามไว้ ห้ามไว้อัลเลาะห์ห้ามไม่ฆ่าใครครับ เพราะว่ามันมันมี สุเราะห์ที่เป็นไทยอยู่สองร้อยกว่าหน้าสองร้อยกว่าหน้าครับมันจะเกี่ยวกับอย่างอย่างสุเราะห์ที่สี่เจ็ดเขาบอกว่าเมื่อพวกเจ้าพบบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาอิสลามเนี่ยจงฟันที่คอหรือฆ่าเสียนี่ครับ แล้วก็ต่อไปนะที่นอกจาก โดยมีสิทธิ์อันชอบธรรม คือ พูดอัลเลาะห์สั่งไว้ถ้าใครปฏิเสธอิสลามก็คือพวกพวกเรานี่ไม่ใช่อิสลามเราก็ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธอิสลามอยู่แล้วเราก็ไม่ได้นับถืออิสลามครับไม่ได้นับถืออัลเลาะห์อยู่แล้ว
เราปฏิเสธศรัทธาเราปฏิเสธอิสลามอยู่แล้ว
ก็ก็แสดงว่าท่าน ท่านเขียนแบบนี้คือ คือพวกเรานี่นอกจาก มีสิทธิ์อันชอบธรรม อันชอบธรรมของเขาคือคือว่าคนที่ไม่ศรัทธาอิสลาม พวกเราศาสนาอื่นเราก็ไม่ได้ศรัทธาอิสลาม แล้วท่านบอกว่าคนที่ปฏิเสธศรัทธาคือไม่ไม่นับถือศาสนาอิสลามจงฟันที่คอจงฆ่าเสีย จนกระทั่งเมื่อพวกเจ้าปราบคนที่ปฏิเสธศรัทธาอิสลามจบแพ้แล้วจะจับพวกเขาเป็นเชลยหรือจะปล่อยเป็นไทยหรือจะเรียกค่าไถ่ก็ได้จนกระทั่งสงครามสิ้นสุดลง คำสอนแบบนี้ผมว่าไม่ใช่ศาสนาครับเป็นเป็นลัทธิการปกครองลัทธิล่าอาณานิคมครับ ถ้าสอนแบบนี้ให้เป็นการลบเข็นฆ่าปราบ คนที่ไม่นับถือศาสนาตัวเอง คือถ้าใครไม่นับถือ ศรัทธาอิสลามนี่ จะต้อง จะต้องฆ่าได้ครับนี่นี่สุอย่างสุเราะห์นี่โดยโดยรวมที่พอดีเอามารวบรวมเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้ครับมันจะมีเกี่ยวกับการฆ่าแต่เขียนย่อยไปอีกย่อยไปอันนู้นอันนี้อันนี้แต่รวมแล้วนี่คือจุดใหญ่คือสามารถฆ่าได้ ถ้าไม่นับถือศาสนาโดย มีสิทธิชอบธรรมนี่นะถ้าตีความนะผมจะตีความแบบนี้ สามารถฆ่าได้โดยมีสิทธิชอบธรรมเพราะว่าเราไม่ศรัทธาอิสลามใช่ไหมนะพวกสัตว์คนพุทธเนี่ยเขาก็ฆ่าได้โดยชอบธรรมถ้าถ้าเอาไอ้ อ่าองค์การองค์การที่สามสิบสามมามาพูดอย่างนี้ครับพระเจ้า อย่า อ่าฆ่าชีวิตซึ่งอัลเลาะห์ ทรงตราห้ามไว้ ห้ามห้ามไว้คือพวกเดียวกันนะคือพวกอิสลามด้วยกันนะ ก็ก็ไม่ฆ่ากันแบบนั้นมั้งเพราะว่า น่าจะตีความได้แบบนั้น นอกจาก โดยมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่สิทธิ์ชอบธรรมก็คือในสุเราะห์พวกนี้เขาบอกปฏิเสธศรัทธาอิสลามเขาสามารถฆ่าได้เลยจงฟันที่คอนี่นี่เขาเขียนมาแบบนี้เลยจงฆ่าเสียจนกระทั่งเมื่อพวกเจ้าปราบคนที่ปฏิเสธศรัทธาอิสลามจบแล้วแพ้แล้วจะไปเจริญก็ทำอะไรก็ได้คือลงโทษฆ่าให้หมดแบบนี้ เป็นลัทธิล่าอาณานิคมครับเพราะฉะนั้น ขอให้องค์กรคณะกรรมการกลางอิสลามหรือจุฬาราชมนตรีเนี่ยคุณเป็นลัทธิล่าอาณานิคมก็เอาพวกอันนี้ยาไปสอนสอน บรรดาผู้ ศาสนาอิสลามเนี่ย ที่วัยรุ่นที่เกิดใหม่เนี่ยอย่าเอาไปสอนในโรงเรียนสอนศาสนาครับ ถ้าคุณเอาไปสอนนี่ก็เหมือนว่า คุณเป็นลัทธิล่าอาณานิคมต้องตัดพวกนี้ออกไปหมดมันมีมันมาตัดออกไม่ได้แต่ว่าคุณไม่ไม่เอาไปไปสอนครับ ต้องเอาไปสอนในคนสองร้อยกว่าหน้าที่พอดีเอามารวบรวมเนี่ยที่เป็นภัยต่อคนศาสนาอื่นถ้าคุณไม่ ไม่ตัดออกไม่เอาพวกนี้ออกคุณก็อยู่ร่วมกับ คนศาสนาไม่ได้ครับก็จะมีการรบราฆ่าฟันกันตลอดเพราะว่าคำสอนของ คัมภีร์อัลกุรอานมันแบบนี้อยู่แล้วทั่วโลกมันก็เป็นแบบนี้อันเดียวกันไม่สามารถที่จะยกเลิกได้แต่เราไม่เอามาสอนแค่นั้นเองครับไม่เอามาบอกกล่าวสอนเอาเรื่องศาสนาคุณก็ต้องตัดพวกนี้ออกไป เมื่อพบบรรดาผู้เสียศรัทธาจงฆ่าเสียเนี่ยมันมันมันแบบนี้มันไม่ได้เลยครับคำสอนแบบนี้เป็นไปไม่ได้ ไม่ศาสนาไหนก็มีมีสอนแบบนี้เพราะฉะนั้นแบบนี้คือลัทธิล่าอาณานิคมครับ เพราะฉะนั้นจุฬาราชมนตรี หรือคณะกรรมการกลางอิสลามสอนศาสนาต้องเอาพวกพวกนี้ยาวไปสอนครับ